ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับแค่ที่เธอ
คุณมีอะไรอยากจะ เล่าให้ผมฟังบ้างไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรที่ทำให้คุณต้องเสียใจจนเป็นแบบนี้ เผื่อว่าผมจะช่วยได้
แพรไม่ได้เป็นอะไรหรอกแทน
แพร คุณมีอะไรคุณก็พูดคุณก็ระบายมันออกมาสิ คือ หมอเขาบอกว่า ตอนนี้จิตใจของคุณกำลังอ่อนแอ เพราะว่าเคยได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงมาก่อนในอดีต แพร ผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันเป็นเพราะเรื่องของเราหรือเปล่าที่ทำให้คุณต้องเป็นแบบนี้ เพราะผมใช่ไหมที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวด
ที่แพรต้องเป็นแบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากแทนหรอก มันเกิดขึ้นก็เพราะว่า
คือมันมีวันวาเลนไทน์อยู่ปีหนึ่ง ก่อนที่แพรจะได้เจอกับแทน ตอนนั้นแพรกำลังคบอยู่กับผู้ชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งแพรรักเขามาก ตัวเขาก็รักแพรมาก เราคุยกันถึงเรื่องอนาคต วางแผนที่จะแต่งงานกันตลอด จนถึงวันวาเลนไทน์ เขาชวนแพรออกไปฉลองด้วยกัน เขาพาแพรออกไปดูหนัง ซื้อของให้ ตามใจแพรทุกอย่าง ไม่ว่าแพรต้องการอะไร เขาก็จะพยายามทำให้แพรมีความสุขที่สุด แล้วในคืนนั้นมันก็มีสัญญาณหลายอย่าง ที่ทำให้แพรรู้ว่าเขากำลังจะขอแพรแต่งงาน แต่แพรไม่คิดเลย ว่าค่ำคืนที่แสนสวยงามที่สุดของแพรในคืนนั้น มันจะกลายเป็นความทุกข์ ความผิดหวังที่สุดในชีวิตของแพร เพราะเขาเป็นคนบอกเลิกแพรในวันวาเลนไทน์คืนนั้นเอง
เราเลิกกันเถอะ
มันเป็นความทรงจำที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของแพร แพรไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนใจร้ายกับแพรได้ขนาดนี้ กล้าทำร้ายหัวใจผู้หญิงคนหนึ่งให้แตกสลายลงอะ ในช่วงเวลาที่เขากำลังมีความสุขที่สุดในชีวิตแบบนั้น เหตุผลของเขาอะเหรอคะ ว่าเขาบอกว่า เขาอยากให้แพรจดจำเขาไปตลอดชีวิต ซึ่งเขาก็ทำได้จริงๆ แพรไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาทำกับแพรได้เลย
ตอนนี้แทนก็รู้ความจริงของแพรหมดแล้ว แทนยังจะทำลายจิตใจแพรอีกหรือเปล่า รู้ไหม วันที่แพรได้เจอแทนครั้งแรก ความรู้สึกทั้งหมดที่มันเลวร้ายมันหายไปหมด เพราะแทนคือคนที่ทำให้แพรกลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะฉะนั้น แทนอย่าทิ้งแพรไปเลยนะ แพรคงอยู่ไม่ได้อะ ถ้าชีวิตแพรต้องขาดแทนไป นะ
แพร ผม ยอมรับนะว่า ผมเข้าใจแพรมากขึ้นแล้ว ในสิ่งที่แพรทำลงไป แต่ผมให้อภัยคุณได้นะแพร เพียงแต่ว่าตอนนี้คือ ผมต้องการเวลาน่ะ ผมขอเวลาทำใจให้ ให้เชื่อใจคุณให้มั่นใจในตัวคุณได้มากกว่านี้ก่อนนะ ผมว่าผมผมผมว่าเราเป็นเพื่อนกันก่อนดีกว่าแพร
ไม่นะ ไม่แทนแต่แพรไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับแทน แพรอยากให้แทนกลับมารักแพรเหมือนเดิม และที่คิมอ่ะ มันก็เคยทำให้แทนเจ็บ เคยนอกใจแทน แทนยังกลับไปคบกับมันยังจะไปแต่งงานกับมันได้เลย
ไม่แพรคือ แทนไม่ได้รักคิมแล้วไงผมไม่ได้รักคิมแล้วผมผมไม่ได้อยากแต่งงานกับเขาด้วย ผมแค่ทำเหมือนว่ากลับไปคบกับเขาเพราะว่าอยากเอาคืนเรื่องไอ้ศิลาแค่นั้นแหละ
จริงเหรอแทน แทนไม่ได้กลับไปรักกับมันจริงๆใช่ไหม
เอาเป็นว่า คุณอย่าสนใจเรื่องนี้เลย ตอนนี้ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องเดินไปข้างหน้า แล้วก็ลืมเรื่องราวในอดีตให้หมด รวมไปถึงเรื่องของเราด้วย นะ พาคุณต้องรักษาตัวเองให้หาย แพรผมเป็นห่วงคุณนะ
เป็นห่วงแพรเหรอ ถ้าเป็นห่วงแพรแทนก็กลับมาดูแลแพรสิ ถ้าไม่อย่างนั้นนะแพรจะไม่ไปหาหมอ แพรจะไม่ไปโรงพยาบาลแพรจะไม่กินยา เพราะแทนคือคนเดียวที่รักษาแผลจากโรคนี้ได้ นะแทน
แพรคือ
คุณเองก็ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าพูด หรือทำอะไรให้แฟนคุณเนี่ยกระทบกระเทือนใจ ในช่วงเวลาที่จิตใจเธอกำลังเปราะบางแบบนี้นะครับ เพราะเธออาจคิดสั้น ไปทำอะไรที่เป็นการทำร้ายตัวเองมากกว่านี้ก็ได้
เย็นนี้ผมนัดจิตแพทย์ไว้แล้ว ห้ามเบี้ยวนะแพร
งานใหญ่แบบนี้ ทำไมคุณศิลาไม่ชวนมาดามไปล่ะคะ
คุณลองคิดดูดีๆนะว่าโอกาสดีๆแบบนี้มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร